หนึ่งในหนังสือการเงินที่ดีที่สุดและสดใหม่ที่สุดในรอบหลายปี หนังสือเล่มนี้จะเผยความจริงอันยิ่งใหญ่ให้คุณเห็น จะพาคุณไปกระเทาะเปลือกความเป็นมนุษย์ เพื่อให้คุณได้เห็นว่า เมื่อเป็นเรื่องของเงิน รู้อะไรไม่สำคัญเท่าทำอย่างไร เพราะเงินอาจจะเป็นพรอันประเสริฐ หรือเป็นคำสาปแช่งอันขมขื่นต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคุณก็ได้ ความสำเร็จทางการเงินนั้น ไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์แบบตรงไปตรงมา แต่มันคือทักษะทางด้านอารมณ์ และการบริหารจัดการความคิด อัจฉริยะที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้นั้น อาจจะกลายเป็นคนที่ประสบหายนะทางการเงินได้ เช่นเดียวกับคนธรรมดา ที่สามารถกลายเป็นเศรษฐีได้ ถ้าหากว่ามีทักษะด้านพฤติกรรมอันมากพอ เพราะพฤติกรรมที่คุณทำนั้น มีความสำคัญมากกว่าสิ่งที่คุณรู้ บทเรียนเหนือกาลเวลา เรื่องความมั่งคั่ง ความโลภและความสุข ที่คุณไม่ควรพลาดจากหนังสือจิตวิทยาว่าด้วยเงิน แม้ผู้คนทำเรื่องบ้าๆกับเงินมากมาย แต่ทว่ามันก็ไม่มีใครเลยที่เป็นบ้า เพราะผู้คนเกิดในครอบครัวที่แตกต่างกัน ถูกเลี้ยงดูมาแตกต่างกันมันจึงทำให้ยึดถือในคุณค่าของเงินแตกต่างกันด้วย คนที่เติบโตมากับความยากจน จะคิดไม่เหมือนกันกับคนที่เติบโตมากับความร่ำรวย ผู้เขียนยกตัวอย่างเรื่องนี้จากการซื้อลอตเตอรี่ของคนอเมริกัน ว่ากันว่า คนที่มีรายได้ต่ำที่สุด ซื้อลอตเตอรี่มากกว่าคนที่มีรายได้สูงที่สุดมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่พวกเขานำเงินอันน้อยนิดที่มีมาซื้อลอตเตอรี่แทนที่จะนำเงินอันน้อยนิดนั้นไปเก็บออมเงินก็เพราะว่า การเก็บออมเงินสำหรับพวกเขาดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไกลเกินเอื้อม การมีรายได้เดือนชนเดือน แล้วยังต้องมาเจอกับความยากลำบากตลอดทั้งชีวิต มันทำให้พวกเขาคิดว่า ไม่มีโอกาสที่จะได้รับค่าจ้างที่สูงขึ้น ไม่มีโอกาสที่จะมีเงินซื้อรถ ซื้อบ้านหรือแม้แต่ซื้อประกันสุขภาพ สำหรับพวกเขาแล้ว การซื้อลอตเตอรี่จึงเป็นความฝันเดียว ความฝันเดียวที่สามารถจับต้องได้ แม้มนุษย์เราจะตัดสินใจทำสิ่งต่างๆด้วยพื้นฐานและประสบการณ์ที่ผ่านมา แต่ถ้าเป็นเรื่องของเงิน มันเป็นสิ่งที่สอนกันได้ ดังนั้นจงเรียนรู้และจงลงมือทำ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในชีวิตของคุณ มนุษย์เราบางคนเกิดมาพร้อมกับความยากจนไม่มีอะไรสักอย่าง แต่บางคนเกิดมาพร้อมกับความร่ำรวยมีทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนเกิดมามีอายุยืนยาว และบางคนก็เกิดมาอายุสั้นนิดเดียว แท้จริงแล้ว เรื่องของโชคและความเสี่ยง มันถูกชี้นำโดยพลังงานอื่นที่นอกเหนือจากความพยายามของคนเรา ในเวลาที่โชคเข้าข้าง ทุกอย่างมันจะเป็นไปอย่างที่ใจคิดเสมอ ถ้าคุณเชื่อว่าโชคจะนำความสำเร็จมาให้คุณ คุณก็ควรจะเชื่อด้วยว่า เรื่องราวของคุณอาจจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้ หากคุณตั้งใจทำอะไรอย่างที่สุดแล้ว แต่ผลลัพธ์ยังออกมาไม่เป็นดังที่หวัง นั่นอาจเป็นเพราะโชคยังไม่เข้าข้างคุณ อย่างคนสองคนที่เป็นอัจฉริยะด้านคอมพิวเตอร์เหมือนกัน มีความเก่งและมีความสามารถเหมือนกัน มีความฝัน มีความมุ่งมั่นและมีความทะเยอทะยานเหมือนกัน เป็นเพื่อนสนิทที่มีความฝันว่าจะเปิดบริษัทด้วยกัน แต่โชคและความเสี่ยงของทั้งสองคนมีไม่เหมือนกัน ทำให้คนหนึ่งเสียชีวิตจากการปีนเขาก่อนจะเรียนจบ ส่วนอีกคน ตอนนี้เป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งนั่นก็คือบิลเกตและเคนอีแวน คนสองคนที่มีทุกอย่างเหมือนกัน แต่ทว่าโชคและความเสี่ยงกลับไม่เข้าข้างเคนอีแวน ดังนั้น หากตอนนี้ทุกอย่างในชีวิตของคุณยังไม่เป็นไปดังหวัง ขอให้คุณรู้ไว้เถอะว่า คุณยังโชคดีกว่าเคนอีแวน เพราะคุณยังมีชีวิต และคุณก็ยังมีโอกาส หากคุณไม่ล้มเลิกกลางคัน มันต้องมีสักวันที่โชคจะเข้าข้างคุณ สิ่งสำคัญที่คุณควรรู้ไว้ก็คือ โชคและความเสี่ยงมันเป็นเพื่อนกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่โชควิ่งมาหาคุณ คุณต้องตระหนักถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นตามมาด้วย สิ่งที่วนเวียนอยู่กับเราตั้งแต่วินาทีแรกที่ลืมตาดูโลก จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตก็คือเงิน หากคุณมีความโลภและไม่รู้จักพอ ชีวิตของคุณก็จะพบกับหายนะ ราจาดกุปตา มหาเศรษฐีที่สร้างตัวขึ้นมาจากสองมือเปล่า แต่ด้วยความโลภและไม่รู้จักพอ ทำให้เขาทำในสิ่งที่ผิดจนต้องติดคุก บทเรียนจากความโลภและไม่รู้จักพอ ทำให้ราจาดกุปตารู้ว่า ชื่อเสียงนั้นประเมินค่ามิได้ อิสรภาพและเสรีภาพนั้น ประเมินค่ามิได้ ครอบครัวและเพื่อนฝูงนั้น ประเมินค่ามิได้ การถูกรักจากคนที่คุณต้องการให้รักนั้น ประเมินค่ามิได้ ความสุขนั้นประเมินค่ามิได้ ดังนั้น จงรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ให้ดี และวิธีที่ดีที่สุดที่คุณจะรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ได้คือการรู้จักพอ ความลับของการลงทุนทบต้นคือเวลา วอร์เรน บัฟเฟตต์ นักลงทุนที่น่าอัศจรรย์ เขาเริ่มลงทุนอย่างจริงจังตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ เมื่ออายุ สามสิบ เขามีมูลค่าความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ หนึ่ง ล้านเหรียญ และในวันเกิดอายุครบ หกสิบห้า ปี เขามีทรัพย์สิน แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านเหรียญ ความสำเร็จของบัฟเฟตต์นั้น เกิดจากพื้นฐานทางการเงินที่สร้างขึ้นในวัยหนุ่ม แล้วยืนระยะการลงทุนเอาไว้จนถึงวัยชรา ทักษะของเขาคือการลงทุน และความลับของเขาคือการเวลา อีกหนึ่งตัวอย่างความลับของการเวลาคือโรนัลด์ รีด ภารโรงที่เก็บออมเงินจำนวนเล็กน้อยที่หามาได้ โดยการลงทุนในหุ้นบลูชิพทุกเดือน เขาออมเงินอย่างสม่ำเสมอ ออมเงินทุกเดือนไม่เคยขาด จนเวลาผ่านไปหลายสิบปี เงินออมเล็กๆของเขาทบต้นรวมกันได้มูลค่ากว่า แปด ล้านเหรียญ หรือประมาณ สองร้อยหกสิบ ล้านบาทไทย ดังนั้นจงเริ่มต้นเก็บออมเงินของคุณ เพราะการเริ่มต้นเล็กๆของคุณสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มหัศจรรย์ได้ การได้มาซึ่งความมั่งคั่ง มีอยู่เป็นล้านวิธี และในหนังสือก็สอนไว้เป็นจำนวนมาก แต่การทำให้ความมั่งคั่งคงอยู่นั้นมีแค่วิธีเดียว คือการผสมความมัธยัสถ์กับความหวาดระแวงเข้าด้วยกัน หากคุณต้องการรักษาไว้ซึ่งความมั่งคั่ง คุณต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะมันจะทำให้คุณไม่อวดเก่ง ความอวดเก่งจะทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากเกินไป จนทำให้คุณไม่หวาดกลัวกับสิ่งใด เมื่อคุณไม่หวาดกลัวกับสิ่งใด คุณก็จะกล้าเดิมพัน เดิมพันด้วยการลงทุนที่ใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้น และหากการลงทุนที่ใหญ่ขึ้นเกิดความผิดพลาด ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ความมั่งคั่งที่เคยมีมันก็จะมลายหายไปในพริบตา ดังนั้น จงรักษาความมั่งคั่งของคุณเอาไว้ โดยการไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีก อะไรก็ตามที่ยิ่งใหญ่และทำกำไร ล้วนเป็นผลลัพธ์ของเหตุการณ์ปลายทาง มันคือความสำเร็จที่ผ่านความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน คุณต้องตระหนักให้ได้ว่าสิ่งต่างๆล้วนผิดพลาด พังทลาย ล้มเหลวและร่วงหล่นเป็นเรื่องธรรมดา จอร์จ โซรอสเคยพูดว่า การที่คุณจะทำถูกหรือทำผิดนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่มันสำคัญตรงที่คุณทำเงินได้มากแค่ไหนในเวลาที่คุณถูก และคุณสูญเสียเงินไปมากแค่ไหนในเวลาที่คุณทำผิด คุณสามารถทำผิดได้ครึ่งหนึ่ง และยังคงสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ ในสภาวะเศรษฐกิจถดถอยและตลาดกำลังบ้าคลั่ง คนที่รักษาความใจเย็นเอาไว้ได้ก็จะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า ดังตัวอย่างจากนักลงทุนสามคนนี้ คนที่หนึ่ง นำเงินหนึ่งเหรียญไปลงทุนในตลาดหุ้นทุกเดือนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก ก้าร้อย ลงทุนไปเรื่อยๆเดือนละหนึ่งเหรียญ โดยไม่สนใจตลาดเลย พอสิ้นสุดปี สองพันสิบเก้า เขาได้ผลตอบแทน สี่แสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญ คนที่สอง นำเงินหนึ่งเหรียญไปลงทุนในตลาดหุ้นเหมือนกันกับคนที่หนึ่ง แต่ในช่วงเวลาที่ตลาดถดถอย เขาจะขายทุกอย่างออกแล้วเก็บเงินสดเอาไว้ พอตลาดหุ้นกลับมาปกติก็จะเข้าซื้อใหม่ พอสิ้นสุดปี สองพันสิบเก้า ได้ผลตอบแทน สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบหก เหรียญ คนที่สาม นำเงินหนึ่งเหรียญไปลงทุนในตลาดหุ้นเหมือนกันกับคนที่หนึ่งและคนที่สอง แต่พอเกิดวิกฤตจะขายหุ้นออกมาถือเป็นเงินสด เมื่อตลาดหุ้นกลับมาปกติ เขาจะรอเวลาถึงหกเดือนก่อนค่อยกลับเข้าไปซื้อใหม่อีกครั้ง พอสิ้นสุดปี สองพันสิบเก้า ได้ผลตอบแทน สองแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญ จากตัวอย่างพบว่า นักลงทุนคนที่หนึ่ง สามารถสร้างผลกำไรได้มากกว่าถึง สามในสี่ส่วน เพียงเพราะเขาสามารถทำสิ่งธรรมดาได้ ในเวลาที่ผู้คนทั้งหมดรอบตัวกำลังบ้าคลั่งตามตลาด เพราะฉะนั้นจงจำเอาไว้ว่า ความลับของการลงทุนคือเวลาและความสม่ำเสมอ อิสรภาพคือการได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ ในเวลาที่คุณต้องการ กับผู้คนที่คุณต้องการ ได้นานตราบเท่าที่คุณต้องการ การได้หยุดงานในวันที่อยากหยุด การได้ไปเที่ยวในวันที่อยากไป การได้อยู่กับครอบครัวในเวลาที่อยากอยู่ การทำทุกอย่างได้ตามที่ใจปรารถนา เราเรียกมันว่าอิสรภาพ สิ่งที่มีศักยภาพสูงที่สุดในการมอบอิสรภาพให้แก่คุณก็คือเงิน เพราะเงินมันสามารถซื้อเวลาได้ ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการรู้จักพอในเงินที่มี บางคนมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็มั่งคั่งมากพอแล้ว เพราะมีเวลาทำทุกอย่างได้เท่าที่ต้องการ คนที่มั่งคั่งอย่างแท้จริง จะสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ จุดที่สูงที่สุดของความมั่งคั่งก็คือ การตื่นมาทุกเช้าแล้วบอกกับตัวเองได้ว่า วันนี้ฉันจะทำอะไร กับใคร และนานแค่ไหนก็ได้ ทำทุกอย่างได้ตามที่ฉันต้องการ การขับรถหรูราคาแพง การเป็นเศรษฐีมีเงินล้าน ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะยกย่องเชิดชูในตัวคุณ คนส่วนใหญ่ต้องการความมั่งคั่ง เพราะคิดว่าคนอื่นจะยกย่องและเชิดชู แท้จริงแล้ว คนที่จะได้รับการยกย่องเชิดชูนั้นต้องเป็นผู้ให้ ให้ความเห็นอกเห็นใจ ให้ความเมตตา ให้โอกาส และให้ความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้อื่นเสมอ ดังนั้น จงเป็นผู้ให้สิ่งเหล่านี้แล้วคนอื่นจะยกย่องเชิดชูคุณ การมีบ้านหลังใหญ่และขับรถคันหรู อาจชี้วัดได้ว่าเป็นคนร่ำรวย เพราะความร่ำรวยคือสถานะรายได้ในปัจจุบัน รายได้ที่ทำให้คุณสามารถซื้อได้ทั้งความหรูหราและความสะดวกสบาย คนร่ำรวยจึงมีให้เห็นอยู่ทั่วไป แต่ทว่าความมั่งคั่งคือสิ่งที่มองไม่เห็น มันคือการมีเงินในบัญชีที่คนอื่นไม่รู้ มันคือการมีรายรับที่ไม่ถูกจ่ายออกไปแต่ทำให้งอกเงยขึ้น ความร่ำรวยคือสิ่งที่มองเห็น แต่ความมั่งคั่งคือสิ่งที่มองไม่เห็น ดังนั้นโลกจึงเต็มไปด้วยผู้คนที่ดูสมถะแต่แท้จริงแล้วมั่งคั่ง และโลกก็เต็มไปด้วยผู้คนที่ดูร่ำรวยแต่แท้จริงแล้วรอวันล้มละลาย สิ่งสำคัญที่มีผลต่อความมั่งคั่งมากที่สุดคือการออม ถ้าคุณมีอัตราการออมสูง ความมั่งคั่งของคุณก็มากขึ้นตามไปด้วย อัตราการออมสูงหมายถึงการมีค่าใช้จ่ายต่ำกว่ารายได้ การเก็บออมสามารถทำได้ด้วยการลดค่าใช้จ่ายให้น้อยลง คุณจะใช้จ่ายน้อยลงก็ต่อเมื่อคุณมีกิเลสลดลง กิเลสของคุณจะลดลงก็ต่อเมื่อคุณสนใจสิ่งที่คนอื่นๆคิดกับคุณน้อยลง เมื่อคุณสนใจสิ่งที่คนอื่นคิดกับคุณน้อยลง คุณก็จะใช้จ่ายน้อยกว่าที่หามาได้ แล้วคุณก็จะมีเงินเหลือเพื่อเก็บออม การเก็บออมคือการป้องกันความเสี่ยง มันจะช่วยให้คุณแก้ปัญหาได้ในช่วงที่เลวร้ายที่สุดได้ ความเป็นไปได้ของการทำเงินในตลาด ที่จะได้กำไรหรือขาดทุนในหนึ่งวันคือ ห้าสิบต่อห้าสิบ ในหนึ่งปีคือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในสิบปีคือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และยี่สิบปีคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อได้เปรียบการลงทุนในตลาดคือระยะยาว จงเลือกการลงทุนที่คุณรักแล้วคุณจะมีความสุขกับการลงทุน การลงทุนในบริษัทที่คุณรักและหลงใหล มันจะทำให้คุณอดทนรอความสำเร็จและเดินหน้าต่อไปได้ สิ่งที่พบบ่อยในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจคือความไม่คาดฝัน สกอตต์เซแกนกล่าวว่า สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั้นเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้น ผู้พยากรณ์ที่ตั้งสมมติฐานว่า เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดหรือดีที่สุดในอดีต จะเหมือนกันกับเหตุการณ์ในอนาคตไม่ได้ เพราะโลกนี้มีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเสมอ เราจึงไม่ควรใช้เรื่องในอดีตมาเป็นตัวชี้นำอนาคต การลงทุนต้องอยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบัน ต้องพร้อม พร้อมเปลี่ยนแปลงแนวทาง ต้องไม่ยึดติดกับแนวคิดการลงทุนแบบเดิมๆ สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้นำไปปรับใช้กับการลงทุนในอนาคตคือ ความสัมพันธ์ระหว่างความโลภกับความกลัวของมนุษย์ การเผื่อที่ให้กับความผิดพลาด มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มั่นใจในตนเอง แต่มันคือการนำทางคุณไปบนโลกของการลงทุน ที่ถูกปกคลุมด้วยความน่าจะเป็น การพยากรณ์เป็นเรื่องยาก จึงไม่อาจรู้แน่ชัดว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจึงต้องเผื่อที่ให้กับความผิดพลาด คนส่วนใหญ่เผื่อที่ให้ความผิดพลาดต่ำเกินไป เมื่อเห็นโอกาสในการทำกำไรก็จะก่อหนี้เพิ่ม เพื่อเอาไปต่อยอดด้วยพลังทวี เมื่อตลาดไม่เป็นไปดังหวัง ทำให้เจอปัญหาหนักขึ้นสองเท่าเพราะพลังทวี จึงทำให้ล้มละลาย การเผื่อที่ให้กับความผิดพลาด มันจะช่วยปกป้องคุณจากสิ่งต่างๆที่ยากลำบากที่คุณต้องเจอ ช่วยให้คุณอยู่ในตลาดได้นานพอที่จะประสบความสำเร็จได้ การวางแผนระยะยาวนั้น ยากกว่าที่เห็น เพราะเป้าหมายและความปรารถนาของคนเรา เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ตอนเป็นเด็กห้าขวบ อยากเติบโตเป็นคนขับรถแทรกเตอร์ ตอนเป็นวัยรุ่นอยากเติบโตเป็นทนายความ พอได้เป็นทนายความแล้วก็อยากเปลี่ยนอาชีพอีก ไม่ว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน เคล็ดลับของการเปลี่ยนแปลงคือยอมรับความจริง และก้าวต่อไปข้างหน้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีราคาของมัน แต่ป้ายราคานั้นไม่ได้ปรากฏอยู่ในทุกสิ่ง การลงทุนที่ประสบความสำเร็จนั้นมีราคาที่ต้องจ่าย ทางเลือกที่คุณต้องจ่ายเพื่อการลงทุนมีสามทางคือ ทางที่หนึ่ง จ่ายด้วยการยอมรับความเปลี่ยนแปลงและความผันผวนอย่างรุนแรงแต่ให้ผลตอบแทนมากกว่า ทางที่สอง จ่ายด้วยการยอมรับความผันผวนน้อยกว่าและให้ผลตอบแทนน้อยกว่า ทางที่สาม สร้างผลตอบแทนโดยหลีกเลี่ยงความผันผวน ซึ่งอาจโดนจับและถูกลงโทษได้ ดังนั้น ในเวลาที่ตลาดผันผวน ให้คุณมองว่ามันเป็นค่าธรรมเนียมที่คุณต้องจ่าย คุณต้องเชื่อว่า ค่าธรรมเนียมของตลาดมันคุ้มค่าที่จะจ่าย เพราะมันคือหนทางเดียวที่จะช่วยให้คุณอยู่รอดในตลาดได้นานพอ นานพอที่จะทำกำไรจากการลงทุนเพื่อประโยชน์ของคุณเอง จงระวังคำแนะนำทางการเงินจากคนที่เล่นเกมต่างจากคุณ การถูกครอบงำโดยคนอื่นที่กำลังเล่นคนละเกมกับคุณ สามารถทำให้คุณไถลออกนอกเส้นทางของคุณได้ คุณต้องเรียนรู้และไม่ถูกชักจูงโดยการกระทำ คุณต้องรู้ว่าคุณเป็นนักลงทุนแบบไหน สำหรับผู้เขียน เขาเป็นนักลงทุนแบบเฝ้ารอผล ไม่ว่าตลาดจะเป็นอย่างไร จะผันผวนมากแค่ไหน ขอแค่เฝ้ารอได้ ในอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือ สามสิบ ปีข้างหน้า มันจะได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณอย่างแน่นอน การมองโลกในแง่ดีนั้น เป็นทางออกของคนส่วนใหญ่ แต่สำหรับนักลงทุนแล้ว การมองโลกในแง่ร้าย ดูฉลาดและมีเสน่ห์ทางปัญญา เพราะมันจะทำให้ไม่หลงลืมความเสี่ยง การมองโลกในแง่ร้ายในแง่เศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องที่ผิด เพราะมันจะช่วยให้เรารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เพื่อทำให้เรามั่นใจว่าจะไม่กระทำการใดๆในระดับที่เสี่ยงมากเกินไป ความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความทรงพลังของสิ่งที่คุณเชื่อ มันจะทำให้คุณไม่ได้เผื่อที่ไว้ให้ความผิดพลาด ดังนั้น อย่าลืมเผื่อที่ไว้ให้ความผิดพลาดเป็นอันขาด สิบสี่ บทเรียนสั้นๆ เกี่ยวกับจิตวิทยาว่าด้วยเงิน ที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจเรื่องเงินได้ดียิ่งขึ้น หนึ่ง จงเคารพในพลังของโชคและความเสี่ยง จงโฟกัสกับสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้จริงให้มากขึ้น สอง ความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นได้เมื่อคุณลดค่าใช้จ่ายลงและออมให้มากขึ้น สาม บริหารจัดการเงินของคุณในแบบที่คุณจะนอนหลับได้สนิท สี่ สิ่งที่มีพลังมากที่สุดในการลงทุนคือระยะเวลา ห้า ผลงานการลงทุนวัดจากพอร์ตใหญ่ไม่ใช่หุ้นรายตัว จงสร้างความมั่งคั่งจากพอร์ตการลงทุนของคุณ หก อิสรภาพของคุณคือปันผลสูงสุดทางการเงิน เจ็ด จงเป็นคนที่ดีขึ้นและหรูหราให้น้อยลง แปด เหตุผลของการออมเงินคือ ป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับชีวิต เก้า หาต้นทุนของความสำเร็จให้เจอและเตรียมพร้อมที่จะจ่ายมัน สิบ จงเผื่อที่ให้ความผิดพลาด จะได้อยู่ในตลาดเพื่อสร้างผลตอบแทนได้นานๆ สิบเอ็ด หลีกเลี่ยงการตัดสินใจทางการเงินแบบสุดโต่ง ทุกอย่างต้องให้พอดีอย่ามากไปและอย่าน้อยไป สิบสอง จงชอบความเสี่ยง เพราะมันจะจ่ายผลตอบแทนให้คุณเมื่อเวลาผ่านไป สิบสาม กำหนดเกมที่คุณกำลังเล่นอยู่ด้วยตัวคุณเอง สิบสี่ เลือกคำตอบที่ใช่สำหรับตัวคุณเอง จงค้นหาให้เจอว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ สำหรับผู้เขียน อิสรภาพคือเป้าหมายทางการเงินของเขาเสมอมา สิ่งที่เขาต้องการคือ ตื่นขึ้นมาในทุกเช้าแล้วสามารถทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำ ขอให้คุณได้มาซึ่งอิสรภาพและการใช้ชีวิตอย่างที่ใจปรารถนา ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ จิตวิทยาว่าด้วยเงิน ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ